พี่เดอะจอยครับ เกมทำงานสู้ผีมีอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับพี่ เกมใน Play Store เหรอ ไม่ใช่ Play Store ผมพูดถึงแอปสีเหลืองอัปเดตมาใหม่แล้วครับ เป็นภาษาจีนอ่ะพี่ พี่เล่นทำงานสู้ผีนั่นไงจำได้ไหม ดูแป๊บ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
เฮ้ยมีอัปเดตใหม่เข้ามาจริงด้วยทุกคน กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมทำงานสู้ผีนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกมทำงานสู้ผีเวอร์ชันใหม่นะฮะ ก็เป็นน้องฟีโน่บอกว่าเกมทำงานสู้ผีเนี่ยอัปเดตใหม่เข้ามานะฮะทุกคนว้าว ซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าเยอะมากนะฮะทุกคน มีทั้งฉายานะฮะทุกคนฉายาเข้ามาใหม่นะฮะ เรามาดูฉายากันว้าวฉายาโคตรสวยนะฮะทุกคน ถ้างั้นพี่ก็เอาฉายาที่สวยที่สุดละกันนะฮะทุกคน นี่ได้มาแล้วฉายานะฮะ เราใส่แล้วกันนะทุกคน แล้วก็มี skin นะฮะ ก็มีเยอะเลยนะทุกคน อันแรกนะเป็นหมวกนะฮะทุกคน หน้ากากอุลตร้าแมนนะทุกคน อันนี้ไฮไลท์นะทุกคน เป็นหัวช็อกโกแลตนะทุกคน <laughs> ซึ่งอันนี้ก็ต้องปลดล็อกด้วยจิ๊กซอว์นะฮะทุกคน จิ๊กซอว์50 ชิ้น โอเค อันนี้ฟรีนะฮะ เป็นหัวหมานะทุกคน น่ารักดีนะฮะซึ่งครั้งนี้ผมใส่เป็นอุลตร้าแมนแล้วกันนะฮะทุกคน มี skin เสื้อด้วยนะฮะทุกคน skin เสื้อ มีช็อกโกแลตด้วยฮะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ฮะ bug หรือเปล่า <laughs> ที่เหลือก็ต้องปลดล็อกด้วยจิ๊กซอว์นะ พี่ยังไม่มีจิ๊กซอว์นะฮะทุกคน โอเค พี่ใส่เป็นปีกแล้วกันนะฮะทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ ลูกโป่ง อ่ะใส่เป็นปีกแล้วกันนะฮะทุกคน เท่ดีนะฮะ นี่ก็เป็น skin ของบอสผีของเรานะฮะทุกคน ว้าว ก็เท่ดีนะฮะทุกคน บอสผีอุลตร้าแมนเหรอ ขอดูหน่อยนะ จริงด้วยฮะทุกคน <laughs> โอเค ถ้างั้นเราก็แต่งตัวให้บอสเป็นอุลตร้าแมนแล้วกันนะฮะ ตัวละครแล้วกันนะฮะทุกคน ตัวละครนะ แต่ละตัวก็จะมี skill ติดตัวของมันนะทุกคน ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมี skill ติดตัวจะสร้างโล่ป้องกันนะฮะ ซึ่งโล่ของเขาเนี่ยเป็นกระทะนะฮะทุกคน สามารถกันได้ 5 วินาทีนะฮะทุกคน ยังมีผู้หญิงด้วยนะฮะทุกคน ต้องมีตัวละครนะฮะถึงจะรู้ว่า skill ติดตัวของเขาคืออะไรนะฮะ โอเค มีลิงด้วยนะฮะทุกคน โอ้ย ลิงมี skill ติดตัว2 skill เลยนะเนี่ยทุกคน แล้วก็มีผู้หญิงคนนี้นะฮะ มี2 skill เหมือนกันนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะฮะทุกคน เอ้า <laughs> ผมหายทุกคน ผมหาย อ๋อ บอสมาดึงขนของลิงเหรอ <laughs> ดึงอีกเส้นดิ ขอดึงอีก <laughs> ลิงหัวโล้นฮะทุกคน <laughs> ใหม่มีทั้งหมด 6 ด่าน แล้วก็มีแหลงเข้ามาให้เราเล่นกันนะครับทุกคนปรบมือฮะ โอ้โหโคตรดีนะฮะทุกคนซึ่งถ้าใครอยากเล่นเนี่ยพี่จะทิ้งลิงก์แอปสีเหลืองตัวนี้ไว้ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดแอปสีเหลืองตัวนี้นะฮะพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปเดี๋ยวชื่อเกมพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะ เรามาเล่น rank แล้วกันนะฮะซึ่ง rank ของพี่เนี่ยยังไม่เคยเล่นนะทุกคน คลิปที่แล้วเนี่ยเราเคยเล่นเป็นพนักงานนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเรามาเล่นเป็นบอสผีแล้วกันนะฮะทุกคนคุณผู้ชมพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า The Joy ไว้ใต้คอมเมนต์เราไปกัน ได้เวลาเรียกประชุม โอเคนะฮะเริ่มเกมมาเราก็ประชุมในห้องของบอสอุลตร้าแมนนะฮะทุกคน <laughs> ซึ่งประชุมเสร็จทุกคนก็จะออกไปทำงานกันนะทุกคนเราก็จะดูเอกสารของเรานะฮะเราก็ดูคนนี้ทำได้ดีมาก ทำได้ดีมาก รู้สึกว่าไม่มีอะไรทำเดี๋ยวผมจะไปดูว่าพนักงานทำไมทำงานช้าเหลือเกินนะฮะทุกคนโอ้โหโฆษณามาอะไรครับเนี่ย ผมก็จะเดินไปหาพนักงานของเรานะฮะสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็เห็นพนักงานของผมกำลังนอนอยู่ ซึ่งไม่ได้ทำงานสักคนเลยคนนี้ก็ไม่ทำงาน ไหนดูอีกคนสิ คนนี้ก็นอน ก็ว่าทำไมเดือนนี้ขาดทุน นอนกันทุกคนเอ้า ฮะ เอ้าไม่มีผีอะไรครับเนี่ย ซึ่งมันมาตีผม มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไรครับทุกคน มันคืออะไรมันมาตามผม ฮะ อะไรครับเนี่ยทุกคน <laughs> อุลตร้าแมนบอสก็มาสำรวจนะฮะโอ้โหนอนกันทุกคนแบบนี้ต้องเรียกประชุมแล้วแหละ นี่ทุกคนประชุม อ่ะไม่ใช่ประชุมเหรอ เหมือนกับว่าเรียกผู้ช่วยหรือเปล่าทุกคน ไหนดูดิ อ๋อเรียกเพื่อนมาช่วยฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเติมเลือดแป๊บหนึ่งฮะ อ๋อ <laughs> นั่งเติมเลือดฮะทุกคนโคตรฟิว <laughs> ยังฟิวอะครับทุกคน ไหนเราไปดูเพื่อนของเราฮะเพื่อนของเราไปไหนแล้ววะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเพื่อนของเราเอ้าเพื่อนของเราไปไหนแล้ววะทุกคน น่าจะหลงทางหรือเปล่าออฟฟิศเราใหญ่เกินนะฮะทุกคนโอเคถ้างั้นบอสอุลตร้าแมนก็จะมาพังประตูนะฮะเข้าไปสั่งสอนลูกน้องที่ไม่ทำงานนะฮะมัวแต่อู้งานนะฮะทุกคน โอ้โหไม่มีคนทำงานเลยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยบริษัทเราจะเจ๊งนะฮะน้องๆ โอเคตอนนี้เราก็เลเวล2แล้วนะ คนนี้ก็ ประตูทำไมแข็งเหลือเกิน ข้างนอกเหมือนกับว่าฝนตกนะทุกคนจะมีเสียงฝนตกนิดนึงนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะก็เปิด skill กดนะทุกคนเพราะว่าลูกน้องนอนไม่ทำงานนะฮะโอ้โหมาเคาะประตูอย่างนี้ยังไม่ตื่นกันนะฮะทุกคนโอ้โหไม่รู้ว่าหลับหรือว่าขิดนะฮะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็เปิด skill กดนะฮะทุกคน หัวติดไฟนะฮะทุกคน ไปไปไป ตบไปนะฮะทุกคน แล้วก็เปิด skill stun เปิด skill stun เข้าไปฮะ เอ้า อ๋อ นึกว่าไม่ stun ฮะทุกคน อ๋อ stun อยู่นะฮะ โอเค ซึ่งร่างกายของเราก็จะมีออร่านะฮะ ออร่า stun ฮะ ตอนนี้ผมเลเวล4นะฮะ โอ้โห คนนี้ประตูแข็งเหลือเกิน ถ้างั้นตีบ้านนี้แล้วกัน โอ้ คนนี้ประตูบังนะทุกคน เอ้า แต่ว่าเขามีโล่ป้องกันนะฮะ โล่ป้องกันแล้วไง ตีให้แตก ใครเรียกให้นอนฮะ นอนแล้วยังกินดีอยู่ดีฮะ ใครเรียกให้มึงนอน นอนทำไมฆ่าทิ้ง เอ้า กลายเป็นหมาฮะทุกคน <laughs> กลายเป็นหมา แล้วเขาจะเกิดเป็นผีหรือเปล่าทุกคน จะเกิดเป็นผีมาช่วยเราหรือเปล่า เดี๋ยวถ้างั้นผมก็จะเรียกเพื่อนของฉันมาอีกหนึ่งคน เอ้า โทรไม่ได้แล้วเหรอ น่าจะลืมจ่ายค่าโทรศัพท์นะฮะ นั่งฮะทุกคน <laughs> พี่โคตรชอบท่านั่งเลยว่ะทุกคน <laughs> โคตรเท่ฮะ โอเค คนนี้แล้วกัน ประตูแข็งเปล่า เอ้า คนนี้มีผีฮะทุกคน เอามีผีเราต้องหนีละ โอ้โห ตีอย่างแรง โอ้เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตีโคตรแรงเลยวะ เดี๋ยวก่อน ไปเติมเลือดก่อน อ๋อ เติมเลือดมึงยังมาตีผม <laughs> ใครครับเนี่ย เดือนนี้ขาดทุนไป10 ล้านเลยนะ พนักงานนอนกันขนาดนี้ โอ้โห เงินเดือนก็จ่าย งานก็ไม่ทำ เกินปุยมุ้ยทุกคน โอ้โห แต่ละคนซื้อของโคตรเยอะฮะ แล้วพี่จะเอาชนะได้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้เป็นแรงแค่แรงต่ำๆนะฮะทุกคน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เรียกเพื่อนมาแล้วก็เพื่อนไปไหน ก็เพื่อนไปนอนที่ไหนแล้วไม่รู้นะฮะทุกคน <laughs> เรียกเพื่อนมานอนหรือเปล่าทุกคน <laughs> ผมก็จะตีไปแล้วกันนะทุกคน ว้าว skill stun skill กด โอเค หัวติดไฟนะทุกคน
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เลเวล15 เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งตามเมื่อกี้เนี่ย ข้อมูลโทรศัพท์พี่เต็มนะฮะ ก็เลย <laughs> หลุดนะฮะ ตอนนี้พี่ก็เข้าใหม่นะทุกคน ตอนนี้ก็ปั่นเลเวลถึงเลเวล15 เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคน โอเค <laughs> เลเวล15 ก็ฆ่าคนได้อย่างง่ายดายนะฮะทุกคน โอ้โห ซึ่งบอกได้เลยว่าเกมสู้ผีเกมนี้นะฮะ โคตรตึงนะฮะทุกคน เล่นยังไงก็คือจบได้แบบได้ช้ามากนะฮะทุกคน คือบอทมันสร้างประตูโคตรไวฮะ โอเค ตอนนี้ก็ฆ่าได้คนนึงแล้วนะฮะทุกคน ซึ่งผมเข้ามาเล่นใหม่ผมยังไม่ได้โทรหาเพื่อนเลยนะทุกคน ลองโทรหาเพื่อนนะฮะ โอเค เรียกเพื่อนมาช่วยนะฮะเพื่อนของพี่เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะฮะ มาแจกเงินหรือเปล่า เอามาช่วยตีอยู่นะทุกคน <laughs> แต่ว่าแค่ออกมาก็ตายแล้วนะฮะทุกคน <laughs> เรียกเขามาตายฮะทุกคน โอเคโล่ป้องกันของเขาออกมาแล้วนะฮะทุกคนผมก็เปิด stun ไปทีหนึ่งโอเคก็พัง สิ่งของต่างๆแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอ้โห โคตรแรงฮะเดี๋ยวผมขอนั่งเติมเลือดก่อนแล้วกันนะฮะกินชาร้อนๆนะทุกคน <laughs> โอเคนั่งกินชาไปก่อนนะฮะ ตีต่อไปนะทุกคนโอ้โหเลเวล15ก็คือพังประตูได้ง่ายขึ้นแล้วนะทุกคนโอเคนี่แน่ ใครบอกให้มานอนนะฉันจะไล่พวกแกออกโอ้โหเอาเงินของข้าไปซื้อของมากินเยอะมากเลยนะเอาเงินบริษัทฉันมาซื้อโต๊ะคอมอย่างดีเลยโอ้โหฉันยังไม่มีคอมเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคนะทุกคน ตรงนี้มันโทรได้ไหมเอ้ยยังโทรได้นะ อ่ะโทรหาอีกคนนึงนะฮะ ใครมาโอ้โทรหาเจ๊มานะฮะเจ๊ไปช่วยฉันหน่อยเจ๊เจ๊ช่วยฉันไล่เขาออกหน่อยเจ๊เอาเจ๊ไปไหน เจ๊โอ้เจ๊ไปไล่คนอีกคนนึงนะฮะโอ้โหเจ๊ยังโหดนะฮะ หรือว่าเจ๊ตายไปแล้ววะ <laughs> เจ๊น่าจะตายไปแล้วนะฮะทุกคน <laughs> ยังเข้าไปไม่ถึงก็ตายแล้วนะ โอเค ไล่ออกไล่ออกเหมือนหมาเลยฮะ โอเคเติมเลือดอีกแป๊บหนึ่งฮะเอ๊ะ ตบเข้าไปตบเข้าไป ตันเข้าไปมีโล่ป้องกันเหรอฮะมีโล่ป้องกันแล้วไงฮะ แตกโอเค ตายแน่ ทีนี้มึงก็จะโดนไล่ออก นะโดนไล่ออกแน่แกตกงานแน่ เอาเงินฉันมาซื้อโต๊ะคอม โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็ขึ้นแรงเลยโอ้โหขึ้นอย่างเยอะฮะทุกคน โอ้โหขึ้นมา มี silver แล้วก็อะไรวะ <laughs> อ๋อเมื่อกี้เราคือบอลนะทุกคนเมื่อกี้เรา rank bronze ตอนนี้คือ rank silver นะทุกคนโอเค silver นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ